ร่วมด้วยช่วยกั๋นเจ้า กิ๋นแล้วก็ล้าง
ช่วยกัน
อ่า แม่บ้าน
กินแล้วก็ล่าง
อ่า นี่เป็นงานศพของแม่อุ้ยไข่
เจ้า
แม่ของป่อแดงน้อม เปิ้นเสียชีวิตวันนี้เปิ้นได้เสียวันนี้ละเปิ้นจะเอาไป
กำลังแหวง
ป่าช้าวันนี้ละเจ้า พอดีก็เลี้ยงแขกอย่างเรียบร้อยก็ได้แม่บ้านช่วยกันล้างถ้วย อ่าช่วยกันล้างถ้วยล้างจ้อน เมื่อสำเร็จเสร็จลุล่วง อ่าช่วยกันเจ้าคนละไม้ละมือ
ไปเจ๊เจ้า
แม่บ้านนี่เก่งเจ้า ร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันดีเจ้า แม่บ้าน
เจ้าเฮือกับข้าวตานะเจ้า จุ่มละจุ่มมายืนสัง
ฟังเสียงล้างถ้วยนะ กล้างเกล้งกล้างเกล้งเจ้า อ่า
ยังเหลืออยู่นะ
อืม <laughs> เอาช่วยกันช่วยกัน เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวก็แล้ว นี่เจ้าแม่บ้าน กินแล้วก็ช่วยกันล้าง เป็นแบบอย่างที่ดี ร่วมไม้ร่วมมือมีความสามัคคีกัน
มี
อืม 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 ไล่หมู่ไอ้ล้างถ้วยนี่ก่อน อ่า ส่งเสริมสนับสนุน คนร่วมไม้ร่วมมือความสามัคคีกัน
มีมีสักก้อนใบปลาเลิกคุณฮอจะไหน นั่นน่ะยอมบนน่ะจะเข้าไป
ช่วยกันช่วยกันเดี๋ยวก็แล้ว
ช้อนไอ้ส่ง
แขกเยอะถ้วยจ้อนเลยหลายเจ้า อ่าแขกเยอะวันนี้ แขกต่างบ้านก็มาหลาย เอาปอแดงเพื่อเป็นคนต่างบ้าน อืม ญาติพี่น้องเปิ้นหลายบ่ว่าคนในบ้านซักบ่ว่าคนต่างบ้านก็มาเยอะ ถ้วยจ้อนก็เลยต้องล้างกันเยอะแม่บ้าน อ่า เจ้าป๋าพ่อแม่บ้านกัน ขยันขันแข็งมีความร่วมไม้ร่วมมือสามัคคีกันได้ดีเจ้า